สำหรับต่อไปนี้ก็ยจะขอ,อนำข้อวัดปฏิบัติตามที่ได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์สอนมาในสมัยที่ผมปฏิบัติจะเป็นทุดดงหรือไม่ทุดดงก็เหมือนกันหมายที่ว่าพระของเราทุกองค์ต้องมีการปฏิบัติอย่างนี้เสมอกัน แล้วก็เมื่อท่านฟังแล้วก็จะรู้สึกว่าอย่าหนักใจเกินไปเพราะบางทีท่านทั้งหลายเห็นผมแนะนําในการปฏิบัติว่าหนึ่งต้องทรงพรหมวิหารสีให้ครบถ้วนสองต้องมีอธิบาตสีให้ครบถ้วนสามต้องมีจรณะห้าให้ครบสิบห้าครบถ้วนสี่ต้องมี บารบมีสิบให้ครบถ้วนเป็นประจําในใจบางท่านที่เข้ามาก็คิดว่าโอ้โหนี่มันหนักอย่างนี้ชียวรือแต่ความจริงการปฏิบัติอย่างนี้ผมได้รับการฝึกมาก่อนนับตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาอุปสมบทบรรพชา หลวงพ่อปานได้ให้สัญญาไว้ว่าถ้าเวลาที่จะเข้ามาบทในพระพุทธศาสนาเธอจะต้องทรงอารมณ์อย่างนี้ได้เป็นปกติจึงจะให้บทแล้วก็ข้อหนึ่งที่จะทรงอารมณ์ไว้ในใจให้เป็นปกติก็ต,ตามที่ผมพูดบอกว่านิพานัาสสะสจิกิริยายะเอตังกาสาวังเหิตัว เพ่อแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อให้แจ้งเพื่อทําให้แจ้งสิ่งพระนิพพานเมื่อารมณ์นี้ต้องจะตั้งอยู่ในใจทุกวาระจิตเป็นว่าอาการทั้งหมดคือหนึ่งพรหมิหารสี่สองอิธิบาทสาจรณะสิบห้าสบารมีสิบห การปรารบพนิพานทั้งหมดนี้จะให้ว่างจากจิตไม่ได้เลยต้องให้มีอารมณ์ทรงตัวอยู่เสมอและก็หลังจากนั้นท่านก็แนะนำให้อ่านวิสุทธิมัควิสุทธิมัคทั้งสี่สิบข้อจำให้ได้ให้หมด นั่นก็รู้วิสุทธิมรรคทั้งสี่สิบข้อทั้งหมดเรารู้นิมิตทั้งสี่สิบข้อทั้งหมดอะไรเกิดขึ้นจะใช้อะไรเมื่อ,อไรก็ได้ต่อไปหลวงพ่อปายก็แนะนํะว่าเรื่องของจริตหกทั้งหมดต้องคอยจับจิตของเราไว้เสมอว่ามันมีจริตอะไรจริตก็ได้แค่อารมณ์ มันมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นกับจิตของเราต้องใช้กรรมฐานที่เป็นปฏิปักการมนั้นมาใช้ทันทีและในขั้นต่อไปก็ให้ระมัดระวังนิวรณ์ห้าเบรการอย่ายอมให้นิวนรณ์ห้ารการนี้มันเป็นเจ้าหัวใจเราจะต้องเป็นเจ้าของนิวรณ์ไม่ใช่นิวรณ์เป็นเจ้าของเราอันนี้เป็นสําคัญ และ้วก็ต่อไปทุกอิริยาบทจะต้องทรงคำภาวนาหรือพิจารณาไว้เสมอหรือว่ากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไว้ตลอดวันนี่เป็นคำสั่งและเป็นคำสั่งเมื่อสั่งแล้วต้องทำได้ด้วยไม่เค่สัก์แต่ว่ารับคำสั่งอย่างเดียวและหลังจากผมบวชแล้วในวันนั้น หลวงพ่อปานก็นำให้เข้าไปอยู่ในป่าชาการอยู่ในป่าชาก็อยู่ในกระท่อมที่เขาเก็บผีแล้วเขาเก็บศพเข้าศพไปเผากระท่อมอยังเหลืออยู่แล้วก็อยู่ในกระท่อมนั้นแล้วก็ต้ให้ตั้งใจสมาทานทุดดงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างตามสมควรที่เราจะพึงปฏิบัติได้ เพื่อทรงความเป็นผู้มีความมักน้อยสันโดษขณะที่ท่านนำเข้าไปอยู่ในกระท่อมท่านก็มีคำสั่งว่าเหตุการณ์ใ,ใดๆถ้ามันเกิดขึ้นจะเป็นเหตุร้ายแรงขนาดไหนก็ตามในเวลากลางคืนห้ามไปพบผมเดชานาะจะพบได้แต่เฉพาะเวลากลางวันเท่านั้น ก่อนจะกลับท่านก็มีคำสั่งว่าถ้าคุณงดการภาวนาเมื่อไหร่ขณะที่ยังเตือนอยู่ผีจะหักคอตายเมื่อนั้นนี่คำสั่งในการปฏิบัติอย่างนี้ท่านทั้งหลายเห็นว่าหนักเกินไปไหมสำหรับท่านแต่ผมไม่รู้สึกว่ามันหนัก มเมื่อได้รับคําสั่งก็รู้สึกว่าของก,กล้วยๆแบบนี้นะหรือมาสั่งเราแต่ด้วว่าเวลาที่ท่านสั่งท่งานก็ถือตามแบบฉบับไม่ใช่ถือว่าเป็นของหนักก็ไม่ใช่ถือว่าเป็นของเบาทั้งนี้เพราะอะไรเพื่อว่าเราจะต้องมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราบวชเข้ามาเพื่อการนิพพานหรือบวชเพื่อทํา หรือว่าบวชเพื่อทําที่สุดของความทุกข์หรือว่าบวชเพื่อหาความดับไม่มีเชื้อให้ได้หรือว่าบวชเพื่อเข้าถึงโมกขธรรมคือทําเป็นเครื่องพ้นจากกิเลสนี่การบวชจริงๆเขาบวชกันแบบนี้แต่ว่าเห็นว่าเครียดเกินไปผมก็รู้สึกว่าท่านเป็นคนที่น่าสลดใจอย่างยิง่ง ในวิญยามปฏิบัติอันดับแรกท่านสอนให้รู้จักความทุกข์เรื่องตัวทุกข์เนี่ยเราจะต้องพยายามหาให้พบเรื่องอารมณ์ฟุ้งซ่านนี่เราไม่ต้องพูดกันมันจะสร้างขึ้นมามากไม่ได้ในเมื่อเราตั้งใจจะเพาะอารมณ์ใดาอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะ จะเป็นคําภาวนาก็ตามจะเป็นการพิจรารณาก็ตามจะเป็นการเพ่งภาพกระสินก็ตามเมื่อเราใช้อารมณ์ให้ทรงตัวอยู่อารมณ์ฟุ้งซ่านมันซ่านเหมือนกันแต่มันซ่านมากไม่ได้เพราะเราคอยระวังอันนี้ก็ขอให้ถือเป็นข้อวัดปฏิบัติของมรรดาพวกท่านทั้งหลายผมมอบภาระนี้ไว้แก่พวกท่าน เพราะว่าถ้าบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้วหากว่าพวกท่านไม่ปฏิบัติตามนี้ก็สแสดงว่าสักแต่เพียงว่าบวชเท่านั้นถ้าเราบวชกันเพียงแต่สักว่าบวชแล้วก็หมายความว่าเราลงทุนซื้อนรกมันจะเกิดประโยชน์อะไร ในการปฏิบัติแบบนี้คำสั่งต่อไปก็คือว่างานคันธะทระทุกอย่างถ้ามีขึ้นพวกคุณจะต้องทำด้วยหนึ่งการศึกษาจะต้องศึกษาด้วยประการที่สองงานก่อสร้างของวัดถ้ามีขึ้นต้องทำด้วยประการที่สามสิ่งใดที่เป็นของสองเห็นว่าไม่สมควรจะอยู่ในที่นั้นต้องจัดทำด้วย อย่ารอรับคำสั่งเป็นสำคัญแล้วสิ่งทั้งหมดนี้พวกเราก็ต้องทำจนจบคำสอนนี้ท่านสอนคราวเดียวท่านจะไม่ยอมซ้ำคำสอนหรือว่าสอนซ้ำถ้าคำสอนใดถ้าเราไม่เข้าใจต้องไปถามท่านว่าข้อน,นี้ผมยังไม่เข้าใจครับ แต่ว่าเราไม่เข้าใจท่านพร้อมที่จะแนะนำให้แต่ถ้าเข้าใจแล้วดังปฏิบัติไม่ได้ท่านถือว่าพวกเราเป็นเปรตเตืนหน้าท่านจะบอกว่าพวกเปรตเดินมาแล้วไม่ใช่พระไม่ใช่คนไม่ใช่สัติ์รชานไม่ใช่สุรกรายเป็นเปรตเพราะอะไรเพราะว่าพวกเปรตนี่เช่นประลัตทตูปชีวีเปรต จะมีชีวิตยอยู่ได้เพราะอาศัยชาวบ้านเขาสงเคราะห์คืออทิ่ส่วนกุศลให้นี่พวกเราที่เป็นพระก็เหมือนกันความเป็นอยู่ต้องอาศัยชาวบ้านเป็นสําคัญคือว่าชาวบ้านเขาต้องให้ข้าวให้น้ําให้อาหารให้การบริโภคให้สถานที่อยู่ให้ยารักษาโรคให้ที่อาศัยนี่เป็นของชาวบ้านเขาทั้งหมด เราจะมีชีวิตได้กับราะอาศัยชาวบ้านเป็นสำคัญถ้าหากว่าเราทำตัวไม่สมควรกับสมณวิสัยก็มีสภาพมันเปรกคอยขอส่วนบุญกับชาวบ้านเท่านั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรข้อนี้ขอมรดาท่านหลายจงจำไว้นิว,ว่ากันถึงอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต มันก็แก้ยากไม่ใช่แก่ง่ายผมขอแนะนำไปเป็นเศษเพราะว่าในสมัยพวกท่านนี่มีความสบายมากอุปกรณ์ในการช่วยเหลือมีมากเหลือเกินมีมากล้นสมัยผมนี่ไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้มีเครื่องช่วยอะไรเลยการะรลับความพุ่งสร้างของจิตแล้วก็ทํากันได้หลายวิธี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็คุมอารมณ์คือลมให้ใจเข้าออกกับคำภาวนาเป็นพื้นฐานและข้อสำคัญอีกอันหนึ่งคือว่าตีระฉานาคาถาวาจาที่ปรารบความรักในเพศความรักในวัตถุวาจาที่ปรารบความร่ำรวยคือความโลภวาจาที่ปรารบความโกรธความพยาบาัต จองล้างจองผลาญสิ่งอะไรกันวาจาปรรบความหลงคือถือว่านั่นเป็นของเรานี่เป็นของเราโน่นเป็นของเราวาจาประเภทนี้จงอย่าเข้าไปสนใจอย่าเข้าไปมโนสมอย่าคุยกันเรื่องนี้เห็นเขาใครเขาคุยกันเรื่องนี้ถอยออกไปทันทีเท่ากาที่จะถอยไม่มีจับอารมณ์ภาวนาและพิจารณาไว้ โดยพิจารณาคิดว่าคนพวกนี้เกิดมาแล้วเป็นมนุษย์แต่โอกาสข้างหน้าที่จะตายไปแล้วจะกลับมาเป็นมนุษย์อีกต้องใช้เวลาเป็นแสงกับเพราะว่ายังมีอารมณ์หมกมุ่นอยู่กับกรรมที่เป็นอกุศลวาจาของบุคคลประเภทนี้เป็นวาจานำทุกมาให้เราไม่ต้องการ เราต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์ละคิดอย่างนี้นะนี่ทั้งหมดนี่จะบันทึกเสียงแล้วก็แจกจ่ายกันไปแล้วจงจดจำเอาไว้จำแล้วก็ปฏิบัติด,ด้วยสำหรับอารมณ์ฟุ้งเป็นเรื่องธรรมดาการบังคับอารมณ์ฟุ้งมันเป็นเรื่องยุ่ง ต่ได้ว่าถ้าหากว่าท่านปฏิบัติตามอารมณ์ที่กล่าวมาแล้วจริงๆไม่มีอะไรยุ่งทุกอย่างเอาให้ครบทำมันเสียครบใช้อารมณ์ควบคุมให้ครบมันจะไปยุ่งตรงไหนมันไม่มีเวลาให้ฟุ้งการป้องกันอารมณ์ฟุ้งอย่างของเราแบบวิธีง่าย ก็เปิดเครื่องบันทึกเสียงเบาๆถ้าอยู่ห้องร่วมกันก็ใช้หูฟังเครื่องฟังวางใกล้หูเวลานี้ท่านมีอุปกรณ์ช่วยมากสมัยผมไม่มีการเปิดเครื่องบันทึกเสียงฟังคําสอนนี่เป็นของดีที่สุดจิตใจของเราจะอยู่ในอารมณ์นั้นอยู่ตลอดเวลา มันจะฟุ้งบ้างก็ปล่อยมันมันเรื่องธรรมดาไม่ใช่ปล่อยเราดึงมันไม่ไม่ไหวก็มีความรู้สึกขึ้นมาใหม่ก็ดึงเข้ามาใหม่เวลาฟังตั้งใจฟังฟังแล้วก็คิดตามตั้งใจคิดคิดตามไปด้วยนี่เวลาที่เราจะใช้คำว่าพุโธ ผมขอใช้สัพพ์วนาสัพเดียวก็วจะใช้อะไรก็ได้ตามกรรมฐานที่ท่านต้องการอย่าลืมว่าวิสุทธิมัครคเวลานี้เราไม่ต้องอ่านอ่านคู่มือมีความเข้าใจมากกว่าคู่มือปฏิบัติกรรมฐานก็คือวิสุทธิมัตคดัดแปลงแก้ไขสำนวนให้เข้าใจง่ายเท่านั้นทุกอย่างเหมือนกันหมด และก็ตัดทอนบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าฟุ้งเกินไปเลยวิสัยที่เราจะพึงทําได้ไม่ใช่ว่าของดีนะหรือว่าเป็นํำนวนที่ธิบายมากเกินไปเหมาะสมัยนั้นออกเสียแต่หากว่าจะให้ดีแล้วก็ท่านมีเสียงท่านเอานังสือคู่มือปฏิบัติไะกรรมฐา,านไปอ่านบันทึกเสียงไว้ แล้วต้องการจะฟังอะไรตรงไหนนั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้จงกรมอยู่เดินก็ได้เปิดแล้วก็ฟังตัวอย่างพระบาทสมเด็จที่จะอยู่หัวพระองค์มีพระราชภารกาิจมากพระองค์ก็ทรงฟังการเสียงจากการบันทึกอยู่ตลอดเวลาทั้งนี้ก็หมายความว่าพระองค์ทรงมีความเข้าใจว่า อาจารย์ทุกองค์ก็ต้องนำอวัธธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสอนไม่ใช่เป็นของตัวเองอันนี้ความเข้าใจไทยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอ่หัวทรงเข้าใจถูกใ้การถือสายน,น้นอาจารย์สายนี้สายนั้นเลิกกันเสียทีอาจารย์ทุกอาจารย์ไม่ใช่พระศาส,สดา ไม่ใช่จะเป็นผู้มีความสามารถสามารถจะสร้างธรรมะเึ้นมาสอนได้เองธรรมะที่มาสอนนี่เป็นของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะจากนั้นผู้เราเราพุทธบ,บริษัทก็เช่นเดียวกันต้องรับอปฏิปัฏาของพระบาทสมเด็จพระจีหัวมาปฏิบัติตามพระองค์พระองค์มีพระราชภารากิจมากก็ย,ยังสามารถทรงกระทำสมาธิจิตได้อย่างสูงสง่ง ทรงมีความเข้าใจในการปฏิบัติได้เป็นอย่างดีนี่ก็ทรงมีสมาธิดีมากผมขอกล่าวว่าพระองค์ทำได้ดีมากดีไม่แพ้ที่พระที่เราเรียกกันว่าทำได้ดีแต่ถ้ายาวพระเข้าไปเปรียบผมก็ถือว่าท่านทำได้ดีกว่าท่านนี้พะอะไายพาะพระมีเวลาว่างมากกว่า แต่หาว,ว่าทําได้ดีเท่าพระองค์ผมก็ถือว่าพระเนี่ยยังสู้พระองค์ไม่ได้นี่ที่พระองค์ทรงปฏิบัติอย่างไงเท่าที่รับฟังที่พระองค์ทรงตรัสให้ทราบแต่ความจริงถึงแม้ว่าจะไม่ทรงตรัสให้ทราบเราก็หาข่าวการจนได้เมื่อข่าวที่พระองค์ทรงปฏิบัติมีมาเสมอ วิธีปฏิบัติของพระองค์ก็คือหนึ่ง,งนั่งทรงสุรทับนั่งฟังเทพจิตจับอยู่ในเสียงไม่ยอมให้จิตเคลื่อนออกไปจากเสียงแล้วทรงใช้พระปัญญาพิจารณาตามไปด้วยโดยการดีสองเวลาบรรทมเปิดเทปฟังแล้วก็บังคับให,ให้จิตหลับไป แล้วต่อมาเวลาบรรทมเปิดเทปฟังแต่บังคับจิตไม่ให้หลับหูจับอยู่ในเสียงจิตคิดตามเวลาทรงสเสด็จจงกรมผมถือว่าทรงจงกรมเพราะว่าทรงเสด็จเด็กพระดำเนินเสด็จพระราชดำเนินไปตามบริเวณสถานที่พักของพระองค์พระองค์ก็ใช้เทปบันทึกเสียงสะพาย ถ้าจะเดินหนึ่งชั่วโมงก็ทรงสะดับสองหน้าถ้าหากว่าจะเดินสองชั่วโมงก็ทรงสะดับสี่หน้าเทพแล้วเวลาพราะองค์ทรงสมาธิก็ทรงตั้งเวลาไว้เทพไม่เปิดให้มีเสียงเทพเคลื่อนไปเสียงดังแก๊กก็ถอนสมาธิพอดี ถ้าต่อมาก็ทรงตั้งเวลาสมาธิเข้าตั้งสมาธิออกได้ตามพระราชธิาาัยเมื่อปฏิบัติทาอย่างนี้ท่านควรจะปฏิบัติตามทุกอย่างที่พระองค์ทรงปฏิบัติเมื่อยามว่างจะกิจการงานพระองค์ก็ทรงฟังเทปบันทือกเสียงฟังเทปบันเทึกเสียงนี่ไม่ใช่ว่าฟังแต่ของผมนะ อย่าคิดว่าของผมนั้นมันดีเลิศประเสริฐของผมผมก็อามาจากพระพุทธเจ้าของอาจารย์องค์อื่นท่านก็อามาจากพระพุทธเจ้าเหมือนกันฉะนั้นพวกท่านก็เหมือนกันเวลาจะฟังคําสอนก็ควรจะฟังคําสอนจากอาจารย์หลายๆองค์ก็ได้ผมไม่ห้าม ไอเรื่องห้ามนะจะเห็นว่าผมไม่ห้ามผมบอกแล้วว่าท่านจะไปที่ไหนกันให้บอกผมก่อนถ้าจะไปพักวัดไหนต้องบอกผมก่อนแล้วผมจะไปติดต่อกับอาจารย์องค์นั้นเพื่อให้ความสะดวกในความเป็นอยู่อาการอย่างนี้ที่ผมแจ้งให้ทราบก็แสดงว่าผมไม่ห้ามการที่จะฟังคำสอนจากพระองค์ไหนเพราะว่าผมเองผมก็ไม่ใช่าศาสดา ไม่ยัดติดอยู่ไม่ได้รู้อะไรเสรียทั้งหมดถ้าผมรู้ทั้งหมดผมก็เป็นพระพุทธเจ้านี่ผมไม่ได้รู้เสียทั้งหมดทุกอย่างจึงต้องการให้ท่านรับฟังจากบุคคลอื่นบ้างเพราะว่าข้อปลีกย่อยหรือว่าสิ่งสําคัญที่เราปฏิบัติที่ได้มามันไม่เหมือนกันแต่ความจริงความรู้นั้นก็เป็นของพระพุทธเจ้า การรับมามันเป็นเรื่องของความสามารถแต่และบุคคลเราสามารถจะบรรจุจุดไหนได้แบกอย่างชิ้นไหนได้ก็แบกมาเฉพาะชิ้นของพระพุทธเจ้ามีจริงๆมีถึงแปดหมื่นสี่พันชิ้นที่บรรดาภาษาวกทั้งหมดจะสามารถแบกมาทั้งหมดแปดหมื่นสี่พันชิ้นนั่นไม่ได้ก็แบกมาตามกำลังของตัว นี่เป็นการแนะนํานี่ที่แรกผมอยากจะแนะนําเรื่องการท่านฟังเสียงเทพก็เลยไม่ต้องแนะนําแล้วให้ถือปฏิปทาของระบาทสมเด็จพิเศษหัวเป็นสำคัญและพระองค์ก็ทรงมีพระปีชาสามารถฉลาดในการคิดฟังแล้วก็ต้องคิดด้วยอย่าสักแต่ว่าฟัง ฟังแล้วคิดไปค่้ครวรตามไปเวลาจะนอนเปิดเครื่องบันเทิกเสียงเตียเปิดเสียงดังใช้หูฟังจะได้ไม่รำคาญชาวบ,บ้านเอาเครื่องฟังหูฟังไว้ใกล้ๆหู <c oughs> อันนี้ผมเข้าใจเ็ว่าของผมมีผมทดแหล่งลองแล้วทุกอย่างมันฟังได้ชัดเจนไม่ต้องแย่เข้าไปในหูวางไว้ใกล้ๆฟังได้แบบสบ,สบาย ถ้ามันอยากจะหลับปล่อยให้มันหลับไปกับเสียงธรรมะเราชอบข้อไหนฟังข้อนั้นเราสนใจข้อไหนฟังข้อนั้นอะไรที่ยังไม่มีในเทปบันทึกเสียงที่มีในหนังสือเราก็มาบันทึกของเราเองเพื่อความเหมาะสมของเราเองนี่การกระทำตามปฏิปทาของบาบาทสมเด็จปอย่หัว จะเป็นการระงับฟังความฟุ้งซ่านได้เป็นอย่างดีไม่ต้องไปหาที่ไหนนะหมดกันแล้วไม่ต้องไปจ้องโน่นจ้องนี่จ้องนั่นจ้องแล้วก็ออฟังมันเสเรื่อยๆไปให้หูมาอยู่กับเสียงฟังน้่นก็เรื่องอะไรล่ะทำไมมันจะจิตมันจะสัน้นมันก็สั้นบ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่า เวลาที่เรารับฟังรู้เรื่องมันมากกว่าอารมณ์สั้นแมกจะมาฐานกองไหนเป็นที่พอใจของเราถือเป็นสรณะจับให้เป็นอารมณ์ไว้เป็นปกตินี่เป็นเรื่องขั้นการเริ่มต้นในการป้องกันการพุ่งส่้นเวลานั่งอยู่ทำตามองจุดใดจุดหนึ่งมองพระพุทธรูป มองแสงมองสีมองยอดไม้มองเพื่อดนกุฏิมองหมอนมองภาชนะให้จิตมันอยู่ตรงนั้นนี่เป็นการรักษาเราไมุ่ฟงซสานถ้าอยู่คนเดียวว่างๆก็เอาก็าไม้มันนั่งเคาะเวลาเคาะลงไปฟังเสียงเคาะถ้าจะให้ดีแล้วก็นับอาการเคาะโดวยว่าเคาะได้เท่าไหร่ ตั้งใจไว้ว่าเราจะเคาะถึงเท่าไรเป็นที่สุดเป็นงวดหนึ่งแล้วก็หมดแล้วก็ตั้งต้นเคาะใหม่นับเป็นหนึ่งใหม่หรือว่าจะนำลูกประคำมาชักแล้วก็ใช้คำภาวนาหรือพิจารณาไปด้วยพิจารณาก็ได้พิจารณาได้รอบหนึ่งก็ชักเม็ดหนึ่งเรื่อภาวนาได้รอบหนึ่งก็ชักเม็ดหนึ่ง นี่เป็นวิธีแก้ฟูงสั้นให้มันสั้นอยู่ในขอบเขตของความดีนี่ปฏิปทานี้ตามที่หลวงพ่อปานสอนมาก,ก็ดีหรือว่าปฏิปทาที่ประบาทสมเด็จะเจ้าอูหัวทรงปฏิบัติก็ดีขอท่านทั้งหมดจงนําไปประพฤติปฏิบัติให้ครบถ้วน <c oughs> ตาหากว่าท่านบอกว่าหมายมันยากเกินไป เครียดเกินไปผมก็สลดใจเพราะว่าพระบาทสมเด็จจีหัวพระองค์ทรงปฏิบัติมาได้แล้วก็ปฏิบัตินั้นผมก็ปฏิบัติมาได้ทําไมจึงจะบอกว่ายากเกินไปแลวทาไมจึงจะบอกว่าเครียดเกินไปถ้ายากเกินไปเครียดเกินไปก็สแสดงว่าท่านไม่ได้ตั้งใจบวชเพื่ออความดีสักแต่ว่าบวช อาศัยพระศาสนาหากินสภาพของท่านก็คือเปรตนั่นเองไม่ใช่พระไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่อสุรกายก็คือเปรตเราสำหรับการแนะนําสำหรับตอนนี้มองดูคัเศเหต์ก็พอจะหมดเวลาพอมันสิ้นเวลามา27่สิบเจ็ดนาทีก็อขอยุติวัตพีท่านี้คอยรับฟังคัเศเหต์หน้าต่อไป